ให้พยายาม มีสติระมัดระวังรักษาใจไม่ให้คิดไปในทางชั่วช้าลามกอันเป็นการสั่งสมกิเลสคือฟืนไฟมาเผาไหม้ตนเอง ด้วยความมีสติ และลึกพุทโธพุทโธในเวลาภาวนา หรือระลึกธัมโมหรือสังโฆในเวลา นั่งสมาธิภาวนาหรือว่าเดินจงกรม คำว่าเดินจงกรมนี้ ทางศาสนาพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมา คือเดินกลับไปกลับมา ระยะทางที่เดินจงกรมนั้นให้พอเหมาะพอดีก็ประมาณ25ก้าว หรือ39นี่เป็นประมาณพอดีในที่ทั่วไป อันเป็นกรณีพิเศษนั้นได้แก่สถานที่ที่อำนวยควรจะเดินจงกรมได้ใกล้หรือไกลขนาดไหน หากจะทราบเองสำหรับผู้บำเพ็ญ แล้วเราก็เดินจงกรมชำระจิตใจคือความโลภเป็นภัยต่อใจความโกรธ คือกิเลสประเภทหนึ่งเป็นไฟต่อจิตใจ ราคะตัณหาความทะเยอทะยาน ในหญิงในชาย เหมือนอย่างฆราวาสญาติโยมเขาเป็นกันนั้นทางพระ ฝึกหัดดัดแปลง กำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจด้วยจิตตภาวนาคือมีสติมีปัญญาพินิจพิจารณาใคร่ครวญรักษาอยู่เสมอ ใจเมื่อได้รับการบำรุงแล้วจะแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์เริ่มต้นตั้งแต่ความสงบเย็นใจ เย็นใจ นี้ต่างเป็นความสุขทางใจนี้ต่างจากความสุขภายนอกเย็นภายนอก เช่นเย็นด้วยดินฟ้าอากาศ เป็นอย่างหนึ่งเย็นด้วยจิตใจมีธรรมเป็นอย่างหนึ่ง ความสุข เพราะอาศัยสิ่งภายนอกปรนปรือเช่นมีบ้านมีเรือนมีสถานที่ มีสมบัติบริวารมีเงินทองเข้าของมาก ก็เป็นเครื่องเกาะเครื่องอาศัยอันหนึ่งว่าเป็นความสุขทางใจแต่เป็นความสุขอยู่ภายนอก ยังไม่จัดว่าเป็นความสุขที่แน่นอนตายใจได้เหมือนกับจิตที่ได้รับการอบรมตนด้วยจิตภาวนา จนกลายเป็นความสงบเย็นใจความสุขทางใจโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกเข้ามาปรนปรือ ก็เป็นความสุขอยู่ภายในตัวนี่ท่านเรียกว่า ผลแห่งการภาวนา ชำระจิตใจเป็นสรณะขึ้นมาในตัวเอง คนมีจิตใจที่สงบด้วยธรรมแล้วอยู่สถานที่ใด อยู่ได้สบายเรียกว่าอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายไปง่ายมาง่าย อะไรอะไรง่ายไปหมดไม่สร้างความกังวลวุ่นวายและขวนขวายจนเป็นกลายเป็นความดีดดิ้นขนทุกข์มาให้ตัว เพียงความสุขความสบายในจิต ที่เย็น อยู่ภายในใจนี้ก็พอแล้วกับความเป็นอยู่ของตัวเองไม่จำเป็นจะต้องหาสิ่งภายนอกอันใดเข้ามาปรนปรือส่งเสริมให้มีความสุขยิ่งกว่านี้ ความสุขยิ่งกว่านี้จากสิ่งภายนอกไม่มี มีความสุขที่สั่งสมขึ้นด้วยการเจริญ จิตตภาวนา ระงับดับความคิดความปรุงอันเป็นการรบกวนตัวเองนี่ให้เข้าสู่ความสงบด้วยบทธรรมเป็นเครื่องผูกมัดกันไว้เช่น พุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆ ไปที่ไหนอยู่ที่ใด ไม่ว่านั่งว่ายืนว่าเดินว่านอนมีความระลึกถึงธรรมเป็นที่พึ่งของใจนี้อยู่เสมอ ใจย่อมมีความสงบเย็นมีความสุขอยู่ที่ไหนสบายทั้งนั้น นี่คือผลแห่งการอบรมใจให้มีความ ให้มีหลักมีเกณฑ์มีความสงบเย็นใจภายในตนย่อมมีสง่าราศี